มองจันทร์คืนนี้
เบาๆหน่อย
ช่างแสนเงียบเหงาไม่มีเขา คนนั้นที่เคยเคียงคู่
แม่เสียเพลงครับแม่เสียเพลง แค่นั้นแหละแค่นั้นแหละไปฟัง
เอาด้วยนะคะทั้งสองซิงเกิลเลยเนาะซิงเกิล
ครับ
ออกมาเด้ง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 ต้อนรับสงกรานต์นะคะแล้วก็คืนเหงาใจผู้ใดเหงากับฟังเพลงคืนเหงาใจเนาะผู้ใหญ่อยากเต้นอยากเด้งก็ออกมาเด้งนะคะกันให้ทั่วประเทศทั่วโลกเลย ฮะ ออกมาเด้งเหรอคะยังดนตรียังไม่เสร็จเลยค่ะ คุณพี่คะดนตรียังไม่เสร็จยังไม่ได้ถ่าย MV นะคะเดี๋ยวถ่าย MV วันที่5ติดตามทาง YouTube กดเข้าไปเลยค่ะออกมาเด้งนะคะมยุราฟ้าสีทองมันจะขึ้นเลยเนาะ ออกมาเด้งออกมาเด้งออกมาเด้งเอาออกมาเด้ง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 เด้ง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  เชิญชวนแล้วคงสาวกันแขกจะเชิญเข้าเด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 ้าชายชายน้องสาวได้ออกมาเต้น มาโยกกันใจตามใจ ใจก็เล่นใจมันมาเรียน กับเรื่องใจหัวใจฟังคนตั้งเป็น ออกมาเต้นเอาออกมาเต้นออกมาเต้นเอาออกมาเต้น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 
พอแล้วแม่พอแล้วเดี๋ยวจะเป็นลม จะยืนตากแดดอยู่คนเดียวนะ
โอเคนะคะวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะแล้วก็
ครับผม
วันนี้มาเพื่อนๆนะคะเพื่อนรักคุณวันเพ็ญจตุรทิศนะคะอันนี้เขาเรียกว่าคุณวันเพ็ญนี่เป็นไอดอลของมยุรานะคะเมื่อก่อนที่เขามีชื่อเสียงนี่ก็มยุราเลี้ยงควายอยู่ที่บ้านอยู่เลยนะคะ เมื่อ2 ปีที่แล้ว เจ้าของเพลงห่วงแม่ห่วงแมวนะคะเมื่อคืนนี้น้องเขาว่าอะไรนะ เขาบอกเป็นความหวังของหมู่บ้านเลยค่ะมาสมัยก่อนนี่คุณวันเพ็ญนี่เป็นความหวังของหมู่บ้านเลยนะคะไปออกทีวีนี่ทีวีก็ไม่ค่อยมีกันใช่ไหมสมัยก่อน
เวลาดูทีวีต้องมารวมกันบ้านเดียว
โอ้เป็นอะไรที่โอเควันนี้ก็เอารูปอนุโมทนาบุญจากกับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่พ่อนาคแล้วก็ พี่ป้าน้าอาทุกท่านเลยนะคะขอให้มีความสุขมากๆขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านด้วยขอบคุณมากนะคะสวัสดี
ขอบคุณครับส่งให้ศิลปินเราหน่อยครับคุณแม่ยังอยู่ในใจเราเสมอ